สวัสดีครับท่านผู้ชมขออนุญาตรีวิวนะครับรถ Isuzu D-Max Spacecab 1.9S เกียร์กระปุกโฉมใหม่ล่าสุด 2024 ครับ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 657,000 บาท สีเทาลัมโบกินีแบบนี้เลยครับ เริ่มจากด้านหน้าฝากระโปรงตัวใหม่นะฮะ เพิ่มจากเส้นสาย 2 เส้นเนี่ยครับ กลายเป็น 4 เส้นเพิ่มขึ้นมาใหม่นะ ส่วนลายกระจังหน้านะครับ จาก 2 กลายเป็น 3 dimension ก็คือ 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้นประกบกันแบบนี้ครับ ส่วนกระจังหน้าตัวชิ้นล่างกับชิ้นบนน่ะเป็นชิ้นส่วนชิ้นเดียวกันนะครับ ลายตัวนี้จะสังเกตจากในกล้องเลยนะฮะ มันก็จะมีความโปร่งๆเพื่อระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นครับผม ส่วนกันชนด้านหน้านะครับ มันจะมีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า Air Curtain เหมือนรถซุปเปอร์คาร์ครับที่จะมีรูที่กดผ่านนะฮะทำให้อากาศไหล แล้วก็กดตัวรถทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ทรงตัวของตัวรถดียิ่งขึ้นครับผม ไฟหน้าตัวนี้นะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยโคมของเขากับตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเดียวกันเลย เหมือนรถหรูราคาแพง แต่ตัวไฟนะฮะยังใช้เป็นไฟที่ดูแลรักษาง่ายประหยัดก็คือไฟ multi-reflector หรือไฟสีเหลืองที่ใช้ลักษณะของการสะท้อนทำให้ทัศนวิสัยในการมองกว้างยิ่งขึ้นครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะครับผมโลโก้ Spacecab นะครับก็อยู่บริเวณประตูตรงนี้แล้ว ไฟเลี้ยวของรุ่นนี้นะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับเป็นไฟหรี่นะครับผม กระจกมองข้างพับด้วยมือแต่ปรับด้วยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว กระจกบานหน้านะครับเป็นกระจกแบบ laminate glass นั่นก็คือเป็นกระจกซ้อนกัน 2 อันมีฟิล์มอยู่ตรงกลาง เวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับมันจะไม่แตกเป็นลักษณะปากฉลามแล้วมาทำร้ายผู้โดยสารนะครับ แต่ว่าจะแตกเฉยๆและมีความปลอดภัยนะครับหลังคาเป็นลอนแล้วก็มีเสาอากาศอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมล้อนะครับขนาดด้านหน้าเป็นยางของ Bridgestone นะครับขนาดขอบ 215/70 ขอบ 15 ครับ ซึ่งถ้าใช้ในการบรรทุกนะครับ จะบอกว่าล้อตัวนี้ทนมาก แต่ว่าถ้าใครเนี่ยฮะต้องการแต่งด้านหน้าเนี่ยเราจะใส่สตัดปรับเกลียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโหลด 1 นิ้ว 2 นิ้ว หรือสเต็ป 3 นิ้ว อันนี้ค่อยว่ากันหลังไมค์ว่าอยากชอบแบบไหนนะครับ มีโปรโมชั่นสวยๆ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม ส่วน cab ของเรานะครับเป็น cab ที่เปิดได้ 90 องศาแบบนี้เลยครับ ช่วงล่างของเรานะฮะก็เป็นช่วงล่าง iGrip นะครับจะมีแหนบนะฮะ5ชิ้นนะครับ ซึ่งรองรับการบรรทุกนะครับ คือกระบะ 1 ตันได้เลย แต่ถ้าใครนะฮะต้องการไปเสริมตู้เพื่อเป็นการบรรทุกหนักนะฮะเพิ่มขึ้นจาก 2 3 4 เป็น 5 ตัน ก็สามารถทำได้คอกแหนบเพลาอันนี้สามารถทำได้หมดเลย หรือที่ส่วนใหญ่วัยรุ่นจะออกรถรุ่นนี้ไปทำสายซิ่งนะครับสเต็ปโหลด 1 2 3 นิ้ว อันนี้เราจะใส่กล่องโหลดให้สเต็ปโหลด 4 5 นิ้ว อันนี้นะครับเราก็จะใส่เป็น กลับแหนบดัดแหนบให้ แต่ถ้าโหลดมากกว่า 5 นิ้วเป็น 1 นิ้วสอด 2 นิ้วสอด อันนี้เราต้องการหลบเพลานะฮะเพราะว่าเพลามันจะไปยันเกียร์ อันนี้เราทำให้ด้วยครับ ไฟท้ายนะฮะจะเป็น Triple Armor แบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกลาง ไฟถอยอยู่ข้างล่าง และไฟเบรกอยู่ข้างบนครับโฉมนี้นะครับมีการ built-in ช่องของกล้องมองหลังมาจากโรงงานเลยนะครับ เปิดปิดง่าย และถ้าใครต้องการล็อกฝาท้าย อันนี้ติดต่อส่วนตัวได้นะครับยินดีที่จะแถมเพื่อความปลอดภัยเพิ่มเติมของลูกค้าให้ครับ ของรถคันนี้นะครับเป็นภายในสีดำเลยนะครับผมกระจกตรงนี้นะฮะสามารถปรับได้ซ้ายขวาเป็นกระจกปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แต่พับด้วยมืออยู่ ตรงนี้มีcentral lock ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไม่auto lock เพราะฉะนั้นถ้าอยากใช้งานก็กดเองนะครับ กระจกขึ้นลงออโต้นะครับ ตัวนี้ลงออโต้แต่ขึ้นไม่ออโต้นะครับส่วนกระจกด้านซ้ายนะฮะขึ้นลงก็ไม่ออโต้เช่นเดียวกันครับมีเบาะตรงนี้นะครับเป็นเบาะผ้าแบบผ้าพรีเมียมนะครับซึ่งอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเพื่อทำให้รู้สึกหรูหราเพิ่มเติมอันนี้ก็สามารถติดต่อได้ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่จะอยู่บริเวณด้านประตูนะครับแต่ถ้าเป็นแก้วน้ำขนาดเล็กจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็คอนโซลตรงกลางก็สามารถวางแก้วน้ำขนาดเล็กได้เช่นเดียวกันครับพวงมาลัยนะฮะเป็นพวงมาลัยยูรีเทนนะครับหมายความว่าลดการกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นทั้งหมด3ก้านทางด้านซ้ายสุดก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่คอยเอาไว้กดเรื่องเครื่องเสียงแล้วก็ทางด้านล่างนะครับก็จะเป็นการรับโทรศัพท์ครับผม มาดูหน้าจอกันบ้างนะครับเสียงเครื่องยนต์กัน สตาร์ทไปแล้วเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีมี 150 แรงม้าแรงบิดจะมาที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบนะครับถ้าใครอยากประหยัดก็ขับในช่วงนี้ ทางด้านขวาก็จะเป็นตัวเลขความเร็วแล้วจะมีตัวเลขดิจิตอลบอกตรงกลางให้ด้วยครับผมฟังเสียงแตร จอตัวใหม่นะฮะขยายจาก 7 นิ้วขึ้นมาเป็น 8 นิ้วนะครับสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีช่องเสียบนะฮะ USB Type C สามารถชาร์จแบบ fast charge ได้แอร์จะเป็นแอร์แบบอัตโนมือครับเย็นเร็วได้ทันใจ แล้วก็มีช่องเชื่อมนะครับอุปกรณ์ 12 โวลต์นะครับ ถุงลมนิรภัย 2 ลูกนะครับที่บริเวณ คนขับ 1 แล้วก็บริเวณคนนั่งข้างอีก 1 ครับโปรโมชั่นนะครับผมเริ่มต้นดาว 65,700 อันนี้เราแต่งเต็มนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงพอนค่าลาย F1 นะครับล้อนะครับ ล้อแม็กแบบที่ลูกค้าต้องการโหลดแบบที่ลูกค้าต้องการจัดทรงแบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับฟิล์มไฮคูเราก็แถมให้ครับจะเป็นเซรามิก R50 ก็ได้หรือ R10 เราจัดให้ได้หมดเลยนะครับผมในงบ 65,700 แต่ถ้าไม่แต่งเลยนะคะอาจเป็นส่วนลดเริ่มต้นดาวเพียง 10,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นผ่อนคงที่ 7 ปี 84 งวดเดือนละ 9,996 บาททักหาแซนด์วิชได้เลยนะครับอยากให้รีวิวรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามได้เลยวันนี้สวัสดีครับ